สบายดีพี่น้อง ไปแล้วก็ตกแต่งตกแต่งเลยโทรไปเพราะว่าอีซีเว้าใส่มาโทรมารอบใหม่เพราะว่าใส่ไม้เอิ้นใส่กันอยู่ โอ้ย กูก็อยากแปลกใจอยู่ว่ามันเป็นจังได
อ้าวก็
มึงเว้าหยังกันสี
ก็มาเป็นพี่น้อง กูว่าเราไปเกลือเป็ดแน่ข่อยยังปวดหัวจังน้องข่อยกินยาข่อยก็ลุก
อืม
แง่เพิ่นล่ะ
จะบ่ได้เว่าเรื่องนี้
หืม
เพิ่นก็เอ้ยจะว่า
จะบ่ได้เว่าเรื่องนี้ย่อยๆแย่ๆให้นั่น
เขาว่าไปเพิ่นว่า
มันปากหั่น
อ้าว
อืม ขยะแยะอย่างเคยขยะแยะอย่างนี้
บ่มีอันบ่ ให้ซุยมาขันรายการบ่ว่าสิมาฮอด เพื่อสิมาฮอดอีซุยน่ะขันรายการกะ
เออสิบอกแล้วบอกเด้อว่าซั่นอีซีนี่ว่าซั่นมันมาหาเว้าเหยาะแยะๆอยู่ทางนี้ก็โทรมาว่าเป็นหยังมาโทรมารอบสองว่าเสียบไม้ห้องกันสีเอ่ยสีเอ่ยโอ
เพิ่น้ว่า
ย
เอาสูใส่ของเลยแม่อีซีน่ะ
เพิ่น
เอาไว้หยานี่
เพิ่นให้กูคือเพิ่นให้กูเพิ่นว่า
ให้เมื่อมันท้องไหน
อัน
เอา
ใจก็บ่บอกเพิ่นว่า
เอาเบิ่เลยเด้
โอ้ยสมน้ำหน้าเด้นั่นแหละเวลาหมู่ส่วนแล้วบ่ไป
เออ
ให้แม่มันเยื่องกบทุกมันอะไรดอกสู้นะมันบ่เยื่อง
บัดหมู่บ่ส่วนแล้วพะอยากไปนำหมู่บาดนี้ ส่วนสองเทื่อสามเทื่อก็บ่ไปนำจักเทื่อหวยอย่าส่วนแล้วเฮ้ยก็ไปเบิ่งๆนั่นแหล้ว
ไอ้นั่งคุยตัวนี้นะ หวยประแดกแต่บ่มีพ้นว่าซั่น
แห้งแห้ง
ตกมันหักบ่แห้งมันหยิบ
น้ำน้อยเดียวสิ
แห้งแห้ง
ๆหวยมุ้งน่ะยังว่าจนเต็มพังยังว่าหวยปลาแดกน่ะ
โต่งน้ำ
มันมีสองถ้วยแล้วก็อันเก็บเอาปลาแข็งน่ะ
น้อย
อยากลองให้ข้าเจ้าอู้กินน่ะ ดีอันน่ะเด้ มีหมดน่ะเอาอัน เอาแต่ม้วนน่ะ
ยากแล้วก็เราอยู่ที่ยากด คือว่าเราจะเฮ็ดโต่งอยู่
จะตุ้งอยู่บ่
อืม หันหาละหายแต่ยากแล้วแหละ
นี่ฮะเอาไปกินกับยามอีกบ่ได้บ่
คือว่าเราเฮ็ดโต่งอยู่นะชุดก่อนคือว่าเฮ็ดเราได้อยู่ยากดนะ
แมงปลาก็เลยกระถึกพี่น้องเอ้ย
ได้ให้ก็ได้น้ำหัวหน้าเฮาให้ไปหน้า
ก็ปลากับว่าที
ให้ก็ได้ได้ช่วงนี้นะให้ยกเลยนะ
ให้มันเยื่องกบนะ ให้มันข้าวลูก <laughs> นอนนอนจ้อยกูขึ้นไปปลุกเช้าอันเที่ยงคืนบ่ กันลงไปยามแหน่พ่อมึงบอกน่ะ คัดกูสิลงบัดมันไก่ถ้ามันไก่กองป้อนน่ะเด้
ก็คือย่านอีกเว้ย
ผู้เดียวแล้วเฮ้ยเนาะ ไปเลยแม่แม่มึงลงบอกกูสิขึ้นไปปลุกเขาตัวเองว่ะ
เฮ้ยโตกะย่านผีอยู่เลย
อืม
ทั้งปลุกเขาบอกไปจังสิโชว์
เต้งว่าโตบ่โตเต้งว่าโตเป็นคนบ่
เฮ้ยเฮ้ย
ไปผู้เดียว
ย่านผีนะ
เฮ้ย กูก็ไปตอนไปคือว่าน้ำก็เต็มพังมันกูก็ย่านเป็ดขึ้นมามันหาเป็ดมาเห็นไม่พอแล้วมันไปจับใส่อันเอาไว้ให้กูเลย หาหัวหัวเป็ด
ลกในหางมันน่ะหางก้นเป็ดน่ะมันจะไงไว้
ลกแล้ว
ลกคือยังยาวอยู่ซะน่ะ
มีตัวหนึงยังบ่ทันลก เอาออกเบิดได้น่ะ
ลกบ่เบิดค่ะต้องลกให้มันให้กลุ่มดุ่มอยู่ย่างไปมีแต่หัวน่ะ มันอ้วนไว้ อันนี้เนี่ยมันหางมันยาวอันนี้น่ะ
ตัวไหนจะไปบอกหน่อย
ยังยาวกูโตจะลกบ่เบิดค่ายลกกิ่งเกี้ยง
จ้า
ลกไม่แน่ค่ะ
ลกก็แล้วดึงก้นมาลกแล้วคอยท้อนตัดตัดตัดเอา
กบแล้วก็
เออเบิดคนแข็งมันน่ะ
เนาะ
นี่
มันจะไงไว้เขาจัง
โอ้กูอยากเลี้ยงกบกับพ่อตายคืนตอน
แต่ว่าเฮียงคนแข็ง
เขาจะ
กูขึ้นเมื่อตรงอ่ะ
คนโซ่มันน่ะ
เออเขาใช่แล้วเขาใช่แล้วมันบ่ใหญ่นะ
กบก็ไม่แต่ต้นใหญ่ๆกูอยากเยื่องอยู่คืน
เมื่อสิหันด่ากันมาดูกูสิเบิ่ง เออน่ะคนแข็งๆน่ะในปลายมันดึงออกเบิดนั่นตัวเป็นปุ่มอยู่นี่ ดึงออกเบิดนั่นแหละนะเบิ่งก้นมันน่ะ โอ้ยห่านี่ก็ดึงกัน
อันนี้กูเอาไว้เนาะ
หนาตัวน่ะก็หางยาวๆนะให้มันกุดกุดุกุมดุมอยู่ อันนี้เคยเลี้ยงเป็ดดอกตะกี้เลี้ยงสามสี่สิบโตก็เห็นจังสั่นแหล้ว
เอาใส่ของให้ช่วยแล้วสิ
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว
เอาแม่แม่
ดึง เออ ก็ดึงชี้ไว้ๆเดี๋ยวตัวเนาะเออ ก็เจ็บปวด
พอแล้ว
เอาลกให้มันกลุ่มดุ้มยังว่าเบิ้งหาเด้นะมันเริ่มมันเริ่มสิกลุ่มดุ้มเลยดกออกมันคนแข็งๆมันนี่ เฮ้ยลกกับบ่เป็นดึงออก กุดคนแข็งๆมันนะมันแข็งกล่องมือนะดึงออก อันนี้นะ บานชะเบิ่งเด้อมันสิใหญ่สัตว์จุดๆขึ้น กินขาวนะเฮ้ยลกแต่ลกแต่คน
แล้วก็ แล้วก็ไม่ตีพ่อโลก
ลกแต่คนฮะ ยังบ่อยากเบิดหั่นนะยังยาวอยู่
อ้าวสี
เที่ยงโน่นให้แต่ว่าเฮ็ดหยัง นั่นแหละคนมันพาโชว์พาเจ็บ
สีสีไปเลยตัวน่ะ
ดึงไวๆมันห้องนั่น
ช่วยช่วยเคลียร์มาเนี่ย
มาดิไปไปผู้ต่ออีกเลย แล้วก็มันกุดกุดกุมดุมอยู่
เออคนเบิดโลดกูจะรู้
เน่น่ะสิเบิดแล้วอีกกันเน่น่ะ
มันแข็งน่ะออกเบิดแหละ
ม้วนตัวมันแข็งๆนั่นเออเอาด้วยบัดนี้ป้าเบิ้งมานี่
มันแห้งยาวเลยลูกออกฮะ
ฮะยังอยากเงาอยู่เลยฮะ เออจะเห็นดากแล้วทั้งหลุมกับบ่รู้
ก้นมันก้นมันก็ใหญ่
แล้วแต่ผู้คนผีบุ๋งอยู่
เออเฮ็ดนั่นนั่นแล้วนั่นแล้วคนคนรุ่นนั่นนั่นแล้ว ใหญ่ไว้ดิเก็บ
ใหญ่ไว้แล้วป่ะนี่โลกโลกให้มันเพียงโลกให้มันเพียงกันให้มันงามๆเลย
ก้นมันก็ใหญ่บ่
ได้ยังจะโตไปเนี่ย
เรื่องฮะเยอะจากสั้นแหละอะเด้น่ะ ขากปัญญังไปได้กุ้นแล้วบ่บัดนี้หางมันก็บ่ยาวบัดนี้มันก็เป็นตาแพงเป็ดนะ ถ้าจะมีตัวหางยาวก็ถอนออกอีก มรดกผกทอดหญ้าเอาให้
คนพยายามมันตายโอ้ยแล้วมันยังสิตายซ้ำบ่
ว่าอะไรมันสิไปตาย
มันตัวนั้นพาโชว์พาเจ็บพาเจ็บพาโชว์ตัว
คันตายเป็ดเฮาตายกองกันเบิดเลยลกข้าวนั่น
ใหญ่ไว้เทมมันขุ่นอีกได้
อุ้ย มันบ่ตายมันมีแต่มันสิเห็นหู้ อันนี้นะลกคือม่วนนี่เป็นตาแพงดากก็บ่มีนะ
มันเจ็บ
เจ็บก็อดเอาแล้วลูกเอ้ยเฮ็ดแนวใด วิธีของการเลี้ยงเป็ดนะ
จะกล้าไม่ตีพ่อโลกหาย
พอ หาดีบาดนี่เออหันดีนะ หาดีนะดากนี่ก็เป็นตาแพงแต่ว่า
อ่ะเก็บพ่อแล้วสิ
อืม
ฮะ
อืมตัวนี้ยังยาวอยู่นี่นะ
อันพ่อเราก็จะลงใส่ให้ประแดกแต่บาทนี่
อืม
ห่วยนี่ได้นี่
ลกแต่คนแข็งเด้อ เห็นว่าก็ดิคนอ่อนๆก็สิไปดึงดากออกจนเบิด นี่ตัวหย่องๆเออๆในมือจ้ะนะเออชึบๆชึบๆพอ
มันมันเข้ามาแหละ
มันเข้ามาแล้วบ่กูบอกมันออกมา นั่นเด้นะบาดนี้จะเบิ่งมันหูดากมันบัดนี้
แล้วเราทำอยู่
ไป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 สิไปพาไปวันนี้
เออ
อ่ามันก็เป็นตาแพงย่างยึดจึดจึด
แล้วข้ามแล้วไป ขายเครื่องขายของของสวย
จากขั้นนี่ละเมื่อ
เออหลายเติบ
สีก็มานำบ่
เออน้ำมันบ่หลาย
จะเหลือเลย
บ่สิ
อันนี้
อ้าวแทงสตากูนี่เน่า
<laughs>
เมื่อขายขายเครื่องผู้ บัดเมื่อนะพนักเอ้ยไอ้เรื่องนี้เนี่ยหยัง
เออ <laughs> บ่ว่าถึกต้องปองดองกันเมื่ออะไรกันบ่ได้เฮิงเนาะขายกับ ผู้ค้ากับขายขา มานะแม่ของนี่สิเอ้ย
ก็เมือนำกันแต่พาเมือพามา
อืมบ่มันก็บ่ได้ไกลไปได้อเฮ้ย
อิหยังจะโหลดท่านอยู่เมื่อบ่
เมื่อสิไปหาขุดสิกระเดือนมาใช้เบ็ดเลย
เอาไป
แล้วคันว่าแล้วนะ
เอา
จบพี่ซีบ่ต้องเมื่ออืม
บ่เมื่อ ลืมแล้วบัด
คุณไปดูนะครับนั่น
โอ้ย
นะผู้ใดไปขายของ
ใครคนก็คือกันแล้วข่อยขายของข่อยก็บ่มีน้ำมันเติมคือกันแล้ว
ผู้ กดธนาคารผู้
โอ้ยธนาคารกับธนาคาร ธนาคารหนึ่งได้ ธนาคารเขาจะเข้าหายทำใด
ยังบ่ทันฮอดมื้อปันผลเนาะสิ
อ่า
ถามหาทำพอ
<laughs> ที่แต่ที่สองอารมณ์ยังดี เทื่อที่สามไฟจูดก็บ่ไหวเด้อสิ
กูว่าเนี่ย กูว่าองเท้านี่กูว่าลงไปอันนี้นี่
มาถึงเมื่อคืนบางทีเมื่อคืนนี่ว่า
เรา เราไปเกลือ
ฮะ ถึงเมื่อคืนบ่คืน
บ่ได้นอนเมื่อคืน บ่ได้นอน
สังเกตเบิ่งอยู่บ่
บ่ได้นอนดิวะ
นั่น
บ่ได้นอนจนแจ้ง
นั่น
แล้วกูก็เลยว่าว่า
ไอ้บอกก็ได้
ส
ไปไป
บ่ได้ว่าเศร้าเศร้ายังบ่ยาบอก
เกลือไป
สรุปว่าแพ้เสียงในหัวแล้วซั้นน่ะ
ยังบ่เศร้าอยู่
คันบ่ได้นอนนี่
อ้าวบ่ได้นอนเลยกูว่า
เฮ็ดหยังอยู่ก๊อกๆแก๊กๆ
เต้นมันคือบ่เต้น
ในโทรศัพท์
มันคือบ่เต้นเหยียบคอมันโลดขนาด
อันกูว่าวังเช้านี่กูว่า
มันเป็นจังไดมันคือบอกว่าบ่ได้บ่ฟังบ่บ่เชื่อเชื่อแท้มึง
ลงไปเกลือเป็ดแหน่เดี๋ยวกูกินเดี๋ยวค่อยกินยาเดี๋ยวค่อยลงน้ำลัง
บอกว่าบ่ให้ไปกินบ่วนยังไปวนอีกบ่ว่าจังซี่
อัน เพิ่นว่า อันหยังแหละ
ดองกอดคอมันโลดเป็นหยัง
อือ ว่าตายแต่กูเออกูโทรไปอันบอกซาซุยเออบอกแล้วแล้วว่ะ อันนี้ก็ เอ๊ะแบบนี้เด้อ
บอกก็ได้ว่านี่ก็จะไปกินคือเก่าได้อันนั้นยาได้ขัดยาก็ได้ว่ะ
มาแล้วก็มาอาชีพงัวน้อย
ยังไปนำอีกอยู่
อีพ่อขอแน่เงินเพิ่นว่า
เออใส่น้ำมันน้ำมันหามันเดี๋ยวมันเบิดดูยังวะ
สิบพันกีบ
แล้วมันบ่แม่นน้ำมันซ้ำมันไปกินตัวนั้นซั่นน่ะ
น้ำมันคน
เออ
ขอกูบ่ให้เรื่องวัน
อืม
บ่หายบาทมีบ่ได้บาทนี่กูบ่เลยว่าบ่มีเงินแล้วกูเบิดเงินแล้วว่ะ
ขอกูบ่ให้เรื่องวัน
ไม่ใช่ได้คือขออีกได้เนี่ย รอถ้าขออีกได้เนี่ย
ขึ้นมา
ไปบ่จักมาเด้อ มันสิมาเบิ่งงัวเบิ่งควายเฮานี่บ่มีแต่ละมื้อบ่ได้เบิ่งนะฮะ
จัก
สองเฒ่าสิตายยังงอกอยู่นี่แหละไปเบิ่งไปงัวไปหยังก็ได้
ให้พักผ่อนให้ว่าเพิ่นสิว่าเพิ่นสิเซาเนาะ
ร้านนี่มาแต่ชง
แล้วมันสิเช้าบ่เช้าเด้อน่ะ
อืม
เมียแล้วก็
ว่าพาเช้าแล้วเช้าบ่ต้องเฮ็ดอีกได้ว่ะยาได้ว่ะบ่ใช่เฮ็ดอีกได้ว่าแนวน่ะ
ว่าพัก พักผ่อนว่าสิเซาก็ยังคือเก่าอยู่ห่วย
มันคือเก่าฮะ
มันบ่แม่นพักผ่อนสิเซาซั้นมันแค่เบิดแล้วบ่ได้กินแล้วก็แค่นอน
ขอในเงิน
มันสิกินแล้วนอนบัดนี้พอดีเสียเวียกเสียงานนั่นแหละ
อืม
โอ้ยตัวเองว่ะ
คันตั้งใจพักผ่อนสิเซาน่ะสองมื้อสามมื้อมันก็อันนั้นดอกกินข้าวลงไป
ไปกินเขาอีกแล้วหั่น
เห็นหน้าขอเงินบ่ตัวเอง
ไปกิน
พักผ่อนสองสามมื้อแล้วไปกินเขาอีกแล้ว
หัว
แหน่ไปกินก็
ว่าเห็นเฮ็ดอะไร
มันก็ได้แต่หึนนั่นแหล้ว คุมื้อนี้มันผัด
มารอบข้ามนะตัวเอง
เต้นเหยียบคอมันโลดดองกอดคอมันโลด
ว่ามันสิได้ใส่ชีสิบ่ตกเรือนปีซะบ่
บอก แนวอะไรนี่
<laughs> อยากโว้ยโอ้ยจะเป็นสาดเด้
บ่ไปดองกอดคอมันโลดว่ะ
แขวซับพร้อมบ่เอามันตายซะ
เที่ยวซับพร้อมย่ำเขาอีกหั่น
<laughs> ตัวนี้
เป็นอะไร
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็หัวเด้อพี่น้องดองกอดคอแขวซับ <laughs> อีเสียเป็นคนเด้อบ่ถามว่าพี่ดิบได้จ้ะ
ได้สันตัวเองว่ะ
<laughs>
มาละมาแต่บ้านนามง ยังมึง
นอนมาแต่ว่าจะโมงไม่ใช่โมงหามันยังนี้
ถ่ายเจ้าให้มือ เอางัวเขาคอกแล้วมึงจังมา
ไม่ใช่โมงแม่มันยังเดีมันสัตว์ฮอดบ้านพุ่นเป็นมือจนไปเอาเมียหั่นบ่ได้มาฮอดพี่ดอกยังมือจะไปเอาเมียเลยหั่น
อืม
อยู่เพื่อนยายแหวน
เดี๋ยวว่าได้
เพื่อนยายแหวนบ้านนามง
เอาไปเบิ่งงัวเด้อว่าซั่นว่ามันสิเบิ่งอย่างนี้สนาเฮาโลดก็งอกขึ้นเทิงพุ่น สิเบิ่งบ่
เจ้าคือบ่ใส่บัดกากๆแล้วเบิ่งงัวโลด
โอ้ยเปฮอดมื้อนั้น ไปสิว่าแม่ใดยิน เบิดบ้านนี่ได้ยินทางผู้เดียวเลยพุ่นแหละห้องพุ่นแหละ
บอกว่าได้นะ
มันสิโทษมันเหลือนี่ว่ะ มันจะนอนกับกินกับนอนนี่ว่ะมึงบอกให้เบิ่งงัวมันคือบ่เบิ่งบ่ ย่างก้อยก้อยลงมามื้อนี้เฮ้อว่ะ ลงมามือไกลไว้นี่เป็นหยังสินำหัวแม่ลงมาก็นำหัวพุ่นอีก
อืม
บ่เบิ่งงัวเบิ่งงัวแล้ววนแต่กับรถกับเรือนี่สิเกียมทางแต่จะไปนี่ว่ะจักไปหยังว่ะ มื้อนี้ได้ไล่ได้ไล่หยังก็จะสิได้ไปเลยนะบอกน้องฟังนี่เป็นหยังว่ะ
ถือขาเดินหมดจักดิ
อืมบอกให้เบิ่งงัวเบิ่งควางให้ในเป็นหยังเบิ่งในเป็นหยังว่ะ
คนเคยไปเด้
คันว่าจะไปอีหลีเมื่ออีหลีอยากไปอีหลีก็ไปซะเท่านั้นแหละ
คน
พ่อกับแม่นี่บ่ไหวเลยเฒ่าเลยสิให้มีแห้งหนึ่งข้าวปลาไผ่เฮ็ดง่ายง่ายสู่เจ้ากินแล้วเจ้าสิมานอนเพ่นๆบ่ตื่นมากินลุกมากินนี่ว่ะ
คนเคยไป
เมื่อนอนอยู่พุ่นแล้วเงินพ่อเงินแม่เจ้าพุ่นแล้วให้พ่อแม่เจ้าเฮ็ดให้กินว่ะ อ้าวว่าได้สิว่านั่นตัว พ่อแม่เฒ่าแล้วบ่มีแห้งแล้วเมื่อยแล้วเจ็บโซ่คือแนวนี้ว่ะ คันสิบ่พังแล้วนั่นได้ก็ได้บ่
น้อยเดียว
เต้งก็คือไปโต่งนะ
โอ้ยว่านั่นลีได้ ไม่ใช่เวียกเบิ่งเวียกเวียกน้อยหนึ่งก็บ่ได้ได้เดี๋ยวนี้นะ
บ่เพิ่งฮอดทางนั่นนี่นี่อย่างขวบไปในแถวขวบมาเพียง
ใช่ยังคนนั้นพักให้เมียบ้านก็บ่ได้
มันน่า
บ่ได้
แค่คุยจอกๆทุกคนอย่างนี้อันนี้ก็บ่ได้ได้เนี่ย
บ่ได้กลนซ้ำบ่ฮะ
บ่ได้โกนซ้ำมือนั่นฮะ
อืม
อือเอ้ากูนี่ไปโกนให้ที่บ้านมือนั่นก็ได้ เฮ็ดได้สินะซ้ำใส่เจ้าของอีซ้ำนี่ก็ได้ ให้ว่าให้จมว่าก็บ่อยากจมจมแน่แล้วว่า จมแล้วจนมันพังมันย้อนพุ่นแหล้วจนมันรำคาญไปเองมันพุ่นโลด
คันบ่เฮ็ดมันก็ได้จมแล้วพ่อเฒ่ากับลูกเขยเฮ้ย ก็เป็นจั่งซั้นแหละ
เรียกน้อยหนึ่งก็บ่อยากเฮ็ด ทางไปอยากรีบโลดจับรถได้อยากไปนะไม่รถมุ่นรถเพ่ไม่ได้จากมือนั่นกระสอบหมดสองร้อยป่ายสองร้อยห้าสิบมือนั่นอะไร เออลูกบีก็แตกตีนก็หัว นิ้วก็ย่านเข่งนิ้วให้พร้อมนะ
พาดว่า
แต่ว่าหมดสองร้อยป่ายนะ ล้อหน้านะ ว่าได้สินะบัดเบิดเบิดเงินกูนี่ว่าไปชูบ่ได้หาใส่ได้หามันเงินมันตายมันมันตัวมันมันเพ่นั่นนะ มันเพ่ป้าเนาะไว้
เขาพังจะอยู่
โอ้ยไม่ใช่แนวนี้ไม่ใช่พังแนวนี้บ่เนี่ย มันแต่จะเอาคำเดียวเลยแหละบาทนี่ มันจะบอกทางมันหลุดแล้ว มาทางไหนเมื่อทางนั้นหลุดแล้วเท่านั้นแล้ว บาทนี่
แน่นั่นบอก
เออ
บาทนี่น่ะ
โอ้ยเอาพ่อแม่นมารับเอาหลุดแล้ว
บาทนี้ฮอดเจ้าโคตรแม่นบอก
โอ้ย บาทนี่นะ บอกแล้วดิ
อืมอย่าให้ยายเงียงได้ศูนย์พี่น้อง หลังคาเถียงนี่เกือบไปผู้ใดพี่น้องเอ๋ยเออ
เฮ็ดให้แพงก็แพงในลูกก็ได้เฮ็ดให้หายช่างโอ้ กินข้าวห่วมผ้าอันคนนี้ นี่นี่
แป้ก็จังมัดซบเตื่อยลงอยู่สิคุ้งดิน <laughs> บ้านนี่โอ้ย
ฮึ
<laughs> แป้ผู้แพงลูกเคยซบจังมาเตื่อยลงอยู่สิคุ้งขี้ดิน
แล้วเพื่อนคนละแบบ
<laughs>
เออ พากันหลักเขาไปขายเขาลูกเขย
มันแม่นความจริงที่พ่อเฒ่านี่อยากถามอยู่เลย
สิแม่นอิหยัง
ถ้าได้ยินเขาเว้าอยู่
โอ้ยผ้าผ้าหัวเอาเลยมื้อนี้น่ะ
บ่ได้ลากอีซีกะฮู้
เออ
อืม
ก็เอิ้นบอกเมียกับลูกอยู่ว่าสิเอาเขาไปขายเด้อ
ฮู้เบิดแหละ ชาวบ้านเว้าว่า เห็น คนอื่นน่ะไปเห็นเฮาแกเข้าไปขายน่ะนะกับลูกเคยน่ะ
ขายสี่สอบ
ขายสี่ชอบพอละว่าสิบชอบ
เขาละว่าสิบสอบ
มันเลยสู้
แป้ก็จังมาหึนว่าติ
มันเออมาหึนขึ้นอีกให้ชาวบ้านพ่อก็มาให้ว่าพ่อมาพ่อมันเป็นจริงบ่นอโลด
<laughs>
<laughs> มันต้องเป็นจริงโลดนะโลดนะเออ
อืม
อย่าว่านอนไห้เมื่อคืนนั่น
ยายแปนะ
เอออย่าว่านอนไห้ห้องไปนั่งยืนไห้อยู่ปากทาง
โอ้
มันเอางัวไปพุ่น
ย
จะได้ไปจูงแขนเอา เอาเพิ่นเอาไว้เอาเพิ่นมาอย่างนี้ซั่นน่ะ เฮ็ดจังได
ตายเลยยายแป้มันสับตอนอยู่สวนหมากโบ้ได้คะแนนดิ
หายแห้งคืนนี้ห้างหายยืนไห้อยู่พุ่น
แม่ว่าเพราะพักกัน
ก็เลี้ยวเลี้ยวเบิ่งมาตั้งแต่
โอ้ยเขาว่า
บ่รู้ว่าเลี้ยวไผยืนแต่แหล่อยู่นี่ว่ะ
เออ
เป็นหยังไผยืนนี่ไห้ไอ้เพิ่นไปนั่งไห้ยืนไห้อยู่ แบบย่างไปเบิ่งใกล้ๆเบิ่งก่อนนะว่าเป็นหยังอะไรวะ
ไปแล้วจะ
ไห้
ไปแล้วจะมาได้บ่ดิ
เป็นหยังคือไห้ไห้เครียดนี่
เออเออ
เครียดหยังวะ
เออ
ว้ายรักเขาไปขาย ไปไปมื้อมื้อโอ้ยจูงแขนมามื้อน่ะ โอ้ยจนได้อ้อยเอา โอ้ยว่า
โอ้ย แบบนั้นก็มีดิพ่อเฒ่า
เออ
บ่เรากูได้เมียดีได้นี่บ่
บ่ได้เมียดีมาเพิ่งเมียอ้าวบัดนี้เมียเพิ่งเจ้าเอาเลยนะบัดนี้มันเป็นจักซั่นเด้อโอ้ยไปยืนไห้กับบาไปเฒ่าข่อย ชอบแต่แต่เสะแต่เสะแล้วเนาะไห้น่ะก็ ไห้เครียดนะพวกกับลูกเคยหลักคายเขา ตาย
บ้านว่ากูชั่ว
ฮะ
ชาวบ้านเพิ่นว่าเพิ่นชั่วอีกบ้านนี่
เออ
เขาเครียดนะเครียดเขาว่าเพิ่นชั่ว
เออเครียดเขาว่าว่าชั่ว
เครียด เขาว่าเพิ่นชั่วนั่นแหละตัวเครียดให้ตัวไห้นะ
จักเนาะ
อืม
เออเขาเอาเขาไปสิบสอบให้มันชั่ว
อันนี้ก็ไปอ้อยเอาเพิ่นมาจูงแขนเพิ่นมา
มันมาเจ็บใจตัวเขาว่าสัวนะบัดนี้
อืม
มาแน่เมืองพวกก็คือจะมาเฮ็ดกระดักกระดอเพราะว่าอีก จะมาขึ้นใส่กัน ไปได้คือบ่โดดกัดคอเหรอยาย <laughs> ฮะ คือบ่สากกระเบื้อนวลพอยังเงี่ยงบัดทักขากโลด
เขาก็เบิ่งเขาก็มือตาเบิ่งเบิ่งมาเมาแล้วเขาก็ว่าเทิงหย่อเจ้าอีกซะ
อืม
เครียดแห้งก็เครียดแห้งตรงชาวบ้านว่าว่าเพิ่นอันนั้น
มันเพิ่นโง่
เออว่าเพิ่นโง่เพิ่นชั่วนั่นแหละไปเคย
โอ้ อย่าเด้อ
ได้
อย่าว่าเอาเด้อเด้อแป้บ่ได้ยอมโง่เด้อแป้ไห้ได้ <laughs> แป้ไห้บ่เศร้าไผเว้าได้มาอยู่เอาแป้ได้หั่น <laughs> อย่าให้แป้ได้ไห้ <laughs> กะว่าเยแป้โอ้ย
แต่ว่าสินก็ขาดบ่มีแต่แต่กระนุ่งที่สินขาดเครียดไอ้ผัวแห้งหลายกระนุ่งเสียสินขาดนะได้แต่ผัวบาดนี่โอ้ยเปลี่ยนตัวใหม่แน่สินะบ่ ไปสินุ่งมันใช่มึงนี่ ไว้ร้อยเอาสิฝากเงินไม่ฝากกันให้ร้อยฝากสินมาให้แม่บาดนี้
แต่แท้เครียดเฮ็ดใช่ผัว ที่แม่นแปลคักเนาะโอ้ยไม่เฒ่าข่อย
อืมนี่แล้วร้อยเช้าสิฝากมาให้อยู่อันสินนั่น
เบิดตอนนั้นพี่น้องเอ้ยสำนี้เดี๋ยวพี่น้องคลิปนี้ก็
เออพ่อบ้านนี่